อีกอันหนึ่งที่เป็นไฮไลท์เลยรบกวนเหยียบเบรกแล้วเปลี่ยนเกียร์ถอยหลังครับ อันนี้เป็นระบบความปลอดภัยที่เลื่อนขึ้นครับเลื่อนก้านขึ้นเลย
เดี๋ยวนะฮะ เรื่องการขึ้นนะฮะ
ครับผมเหยียบเบรกไว้นะครับ
ครับผม
นี่คือกล้อง สามหกศูนย์ ทั่วไป
อืม
เราเห็นเห็นกันอยู่
ครับ
เวลา อ๋อ นี่คือ Bird Eye View นะ โอเคนี่หลายๆค่ายก็มี
ครับ
แต่ S-Class มีแบบนี้ครับ แล้วเวลาหมุนพวงมาลัยเส้นก็จะหมุนตามเห็นล้อไหมครับ
อืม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 
ยังไม่หมดนะครับเอ๊ะ มุมนี้มันโดนฟุตบาทหรือเปล่า สามารถหมุนดูได้แบบนี้เลยครับ
อืมสามร้อยหกสิบองศา
แล้วซูมเข้าไปได้ด้วย
โอ้โห
เบียดฟุตบาทหรือยัง ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ยี่สิบ นิ้วเราจะเข้าฟุตบาทไหมอ๋อข้างนี้เป็นยังไง
อืม
อ่ะ โอเค ยังได้อยู่ ดูรอบๆได้ครับ ภาพต่อเนื่อง ไม่มีรอยต่อเลยเห็นไหมฮะ
อืม
เห็นไหมครับ เห็นแม้กระทั่งพื้นลายกระเบื้อง <laughs> ใช้กระเบื้องลายอะไร
โอ้โห
ครับ
นี่อันนี้ที่เห็นกราฟิกข้างๆรอบคันรถนี่คือง่ายๆคือเป็นห้องสถานที่จริงนะ
นี่คือของจริง
นี่ของจริงนี่คือจอข้างหน้าได้จับนะ
ครับ
เหมือนกล้องได้จับสภาพที่จริงคือของจริงแค่ตัวรถเท่านั้นเองที่จำลองออกมา
ใช่ครับ
นอกนั้นคือสถานที่รอบๆนี่คือสถานที่จริงทั้งหมดเรื่องของกุญแจโอ้โหรูปลักษณ์กุญแจเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปครับ เปลี่ยนไป โทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟนเนี่ย ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่แทบจะเป็นหนึ่งในอวัยวะส่วนหนึ่งของเรา
ปัจจัยสี่
ใช่ครับ แล้วเรามาใช้ตัวนี้ครับ ระบบแอปพลิเคชันพิเศษที่เรียกว่าเป็น Mercedes Me Connect
อืม
การใช้งานการควบคุมต่างๆ สามารถสั่งการได้แบบไร้สาย
อืม
ระบบตัวเนี้ยบอกโอ้ยน้องบ้านพี่มีรถเบนซ์เยอะมาก
อืม
ยี่สิบ กว่าคันก็เก็บได้ครับ
อืม
เนี่ยครับ สามารถดูได้หมด ดูกี่คันใช้งานทำอะไรต่างๆ สั่งการรถ ดูว่ารถอยู่ตรงไหน ตอนนี้ไปไหนบ้าง ควบคุมรถ
อืม
เปิดปิดซันรูฟ เปิดปิดกระจก ดู status เครื่อง เปิดแอร์ล่วงหน้า ควบคุมพื้นที่การใช้งานการขับขี่
ง่ายๆคือ control ด้วยโทรศัพท์ของท่านเอง
ใช่ครับ
แค่เครื่องเดียว
ใช่ครับ
กุญแจนี่ไม่มีความหมายเลย
ใช่ครับเปิดรถก็ได้ใช่ครับ
แค่ เปิดเปิดปิดรถธรรมดาเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
แต่ทิ้งท้ายนะครับอีกนิดนึงอนาคตข้างหน้ามาแน่นอนครับสำหรับรถไฟฟ้า
<laughs>
เต็มรูปแบบนะครับภายในปีนี้แน่นอนได้เห็นแน่
เต็มรูปแบบครับ
Mercedes-Benz เตรียมตัวระเบิดอย่างเป็นทางการนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับในช่วงลองของใหม่ขอบคุณมากครับ